สวัสดีครับเพื่อนทุกคน ขอต้อนรับสู่ AISignal นะครับ สวัสดีคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
ต้องยินดีคุณไหมก่อนนะครับ หุ้นไทยขึ้นแล้วนะครับ
ครับผมดีใจด้วยครับ
อืม หลักฐานเดี๋ยวมาโชว์หลักฐานกันหน่อยว่าทำไมถึงเรียกว่าเป็นขาขึ้นแล้วเนาะ
<laughs>
อ่า มาเราเริ่มเลยแล้วกันนะครับ
ครับผม
อ่า SET Index นะครับ SET เราตอนเนี้ยเส้นสีเส้นสีส้มๆ สีทองทองที่เห็นเนี่ย สีส้มเนี่ยนะครับ คือเส้น อี เอ็ม เอ อ่า เอส เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ
ครับผม
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็เรียกว่าวันพฤหัสอ่ะก็ทะลุเส้น
อืม
สองร้อย ขึ้นมา
อ่ะยืนเหนือเลยนะครับ
ศุกร์ก็เรียกว่าอยู่เหนือเลยใช่
สองแท่งเลย
อันนี้ก็คือเปลี่ยนจากตลาด
อืม
ขาลงอ่ะ bear market นะเป็น bull market แล้วนะครับ โดยส่วนมากใน
ครับผม
ที่ที่คุยคุยกันแบบมาตรฐานนะก็คือเส้น สองร้อย เอส เอ็ม เอ นี่แหละ เนาะ
อืมตัว
เราเราอยู่
เช็คว่าตลาด
ครับ
ขึ้นลงใช่ไหมสองร้อยนะครับอ่า
ใช่ใช่ เราอยู่มาตั้งแต่มีนาปีสองสามคุณใหม่
ครับผม
ประมาณปีครึ่ง ที่อยู่ใต้เส้นสองร้อยนะ
อืม
บรรยากาศก็อย่างที่เห็นว่าน่าเบื่อโห ซื้ออะไรไปก็ไม่ค่อยเด้งใช่ไหม
ครับ อ่ะไซด์เวย์ลงมาเรื่อย
เด้ง เออครับก็เป็นอาการแบบ ตอนลงมาก็เรียกว่า จากจากตอนที่มันต่ำเส้นสองร้อยอ่ะนะ ลงมาถึงถึง ถึงวันที่ ทะลุเส้นสองร้อยนะครับ ถือว่าลงมาสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะ
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม มันหุ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
ในปีครึ่งนี่มันเยอะนะคุณไหม <laughs> มัน มันนี่ดัชนีนะมันก็แปลว่ามีหุ้นหลายๆตัวที่มันมันแย่กว่านี้อีกนะนะ
<laughs>
อืม
ใช่ครับ คือต่ำกว่าเส้นสองร้อยมันไม่มีแรงที่จะขึ้นนะนะคุณตั้งนะ
อืมแล้วแล้วพวก
คือ
คนส่วนใหญ่ก็เล่นลองไงเล่นขาลองกันมันก็แหมมันก็
อ่าใช่บ้านเรามีแต่รอง
เออ ครับ
มีฝั่งเดียวด้วยฮะ
ส่วนมากมันเล่นลองกันอืม
อ่าฮะ อ่า
อาการก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ตอนตอนนี้ก็เรียกว่าเปลี่ยนโหมดแล้วนะกลายเป็นโหมดขาขึ้นแล้วนะครับย่อซื้ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับผม อ่าครับผม
อืม
อืม
เอามา system เรา
ก็เข้าสู่โหมด ซื้ออะไรก็ได้ตังค์อะไรเงี้ยเนาะคุณตั้งนะอยากได้จัง
มีมีมีเดลต้ายังไม่ได้ตังค์
โหมดนี้
<laughs> อ่าเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองคุยดูว่า
<laughs>
ว่ามันเกี่ยวกันไหมแล้วกันนะอ่าเดี๋ยวขอพูดถึง เค ที ก่อนแล้วกัน
อ่ะครับผม
เค ที ตอนนี้มีหุ้นสี่ตัวนะครับ เอส ที เอ ที่เข้ามายังถืออยู่ บี บี แอลถืออยู่นะครับ
ครับ
เราเข้า พี ที จี กับ ซี บี จี เพิ่มนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในราคาทุน ครับเข้าเมื่อเย็นวันศุกร์ก็อยู่ทุนนั่นแหละนะ
ครับ
ตัว ตัวพอร์ตนะครับ ก็จะมีหุ้นอยู่เท่านี้เลย
อ่า
ก็คือซื้อเท่าๆกันนะครับ เราแบ่งซื้อสิบตัว เล่นแบบนี้ปลอดภัยนะครับ
ขอดูหน่อยครับผม
เพราะว่าเวลาหุ้นตัวไหนมันขึ้นลงมากๆเนี่ย ก็จะไม่ไม่มาแกว่งพอร์ตเรามากครับอืม
ครับผม อ่าโอเคสี่ตัวนะครับ
อ่า ครับใช่ครับ transaction ของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ อ่า transaction ก็จะมี มีสามรายการ มีปันผลรายการหนึ่งของแบงก์กรุงเทพเนาะ แล้วก็เพิ่งจะเข้าไปสองรายการนะครับ
ครับผม
ตามที่พูดเลย โอเค นี่ หุ้นขึ้นกันทั่วนะ ทำไมเดลต้าไม่ขึ้นล่ะ
ดูดู
เดลต้าใช่ไหม นี่สัปดาห์ที่แล้ว
ครับผมดูสักหน่อย
อ่า เป็น daily แล้วกันเนาะ จริงๆ สามสี่ วันที่ผ่านมาหุ้นมันขึ้นเยอะนะ หลายๆตัวขึ้นเยอะเนี่ย แบงก์กรุงเทพเนี่ยเห็นไหม ใช่ปะ พี ที จี เนี่ย คือเราต้องเห็นเขียวๆอย่างนี้สิ แต่ทำไม เดลต้า นะครับ ฮาน่า นะ
อืม
อะไรนะ แก๊งเขาอะ เค ซี อี
ชุ่มครับ อ่าฮะ
แน่ เห็นไหม อ่ะ ทั้ง ทั้งชุดเลยนะครับ อืม
ทั้งชุดเลย
อ่า ผม ผมจะวิเคราะห์อย่างนี้ได้ไหมว่า หุ้นอเมริกาที่ขึ้นมารอบหลังเนี่ย มันนำมาด้วยหุ้น เซมิคอนดักเตอร์ เอ ไอ อืม เอ ไอบ้านเราไม่มี
อืม
แต่เราก็จะมี เราแบ่งเป็นหมวด อิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยจะมีพวกเนี้ยสาม
ครับ
สาม สามสหายเนี่ยอยู่ในกลุ่มนี้ นะครับ แล้วทีนี้
ครับ
หุ้นอเมริกาตอนเนี้ย ไอ้หุ้น หุ้นเขาลงกันน่ะ ใช่ไหม มันไม่ใช่หุ้นขึ้นหุ้นลงเลยนะ เดี๋ยวดูแป๊บนะ เนี่ย NVIDIA เนี่ยเขาลงอย่างนี้กันเนี่ย ใช่ไหม
อืม
ตัว นี่ตัวนี้ short ตัวนี้ซองนี่ short short semi ขึ้นตุ้มเลยไหม เออ พวกหุ้นเทคโนโลยีที่อยู่ในอย่าง NASDAQ เนี่ย ใช่ไหมครับ NASDAQ ร้อยเนี่ย เขาลงกันสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย แล้วก็ ทั้งตลาดก็เรียกว่าลงค่อนข้างแรงอะอเมริกา มันลงลงกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
ลงกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ใช่ไหม ทีนี้พอบ้านเรา พอบ้านเราขึ้นอ่ะ ไอ้กลุ่มนี้มันก็เลยไม่ขึ้นไง มาขึ้นกลุ่มหุ้นแบบพื้นพื้นพื้นฐาน
อืม
เออ ประมาณเนี้ย มาซื้อหุ้นพื้นพื้นพื้นฐานของบ้านเราอ่ะ
ไปไปยึด
อืม
ของเราไปยึดติดอยู่กับเขาแล้วคุณตั้ง
ไม่รู้สิ หรือว่าคือเงินที่ซื้อนี่มันเงินใครอ่ะ เออ ถ้าเป็น ถ้าเป็น
อ่าฮะ
เงินฝรั่งเงินต่างชาติจริงใช่ไหม เขาขายทางนู้นแล้วเขาจะมาซื้อทางนี้ไหมอ่ะ
อ่า
เออ
อ่าฮะ
เขาก็คงมานั่งซื้อหุ้นที่มันแบบ พื้นแบบว่าเศรษฐกิจพื้นฐานเนาะ
ดูตัวอื่นดีกว่า
ไม่หวือหวามากดันขึ้นไปกัน อาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็ไม่รู้นะ
อืม
ก็ ก็ มันก็อาจจะเกี่ยวก็ได้ <laughs> ก็ไม่รู้นะ อืม
ของเรามันก็เป็นแค่เหมือนเหมือนแค่กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์อะเนาะไม่ใช่กลุ่ม เอ ไอ ของเขานะ
เออไม่ใช่อืมอืมก็เลยกลายเป็นว่า
ใช่มันก็เลยแบบอืม
ครับที่หุ้นขึ้นรอบนี้ก็เลยไม่มีสามตัวนี้มาด้วย เราขอไปตั้งข้อสังเกตไว้แล้วกันนะครับ
อืมครับผม
เอามา เรามาดูตลาดโลกกันเป็นไงมั่ง
มา
บิตคอยเงียบนะครับเนี่ย
บิตคอย
มาบิตคอย ก็ ยังเกาะอยู่ใน flag ตัวนี้ได้นะแต่ว่า อยู่ใน flag แบบนี้นานๆนี่ไม่ค่อยดีนะ ขึ้นก็ขึ้นขึ้นไป
<laughs> ทำท่าเหมือนจะขึ้นไปนะ
นะเออแย่เข้ากล่องกล่องชมพูเราคุณหมายจะจะแย่รอบสองแล้วเนี่ย
ใช่ครับผม
<laughs> จะรอดไป
อ่ะมามารอบมารอบนี้รอเลยนะคุณตั้งนะรอบแล้วเรามัวแต่นั่งดูมันเนาะ
เฮ้ย รอบนี้เหรอเอาเอาดิ <laughs> คุณหมาย <laughs> เดี๋ยวเรามาเข้าตรงข้ามกันคุณหมาย <laughs> ตอนนี้บิตคอยต้องต้องโดนท้าทายแล้วล่ะเพราะว่า มันมันเป็นช่วงที่หุ้นอเมริกาอาจจะเป็นขาลงไง เออ และจุดตรงนี้เป็นจุดที่บิตคอยเองก็ต้องเลือกทางว่าจะขึ้นหรือจะลงกันนะถ้าขึ้นก็ขึ้นได้เยอะเลยแหละ ถ้าลงก็ลงกันบานอ่ะ
อ่า
นี่มันมันอยู่ในช่วงที่หุ้นอเมริกาเขาลงอะดิ ใช่ไหมเนี่ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยก็ เรียกว่า
ต้องตัดสินใจครับตรงนั้นนะ
ครับครับอืม โหแล้วและกองทุนพวกนี้ในไทยนะมาขายจังเลยนะตอนนี้อยากให้คนอยากให้คนไทยซื้อจังเลยหุ้นอเมริกาเนี่ย เออ
อ่า
ชวนจังเลยเออ อ่ะหุ้นอเมริกาก็สภาพไม่ค่อยดีนะครับมี
เขา
เรียกว่า
เขาขึ้นไปหมดแล้วอ่ะ
โอ้นี่นี่ NASDAQ นะครับ NASDAQ คือคือตัว
ครับผม
เนี่ยหุ้น ดาวโจนส์เนี่ย มันยังมันยังทำไฮเมื่อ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 ยอดนี้ใช่ไหมแต่ NASDAQ เนี่ยเขาไม่แล้วนะเขาลงแล้วนะปักหัวลงแล้ว
ลงเลยนะอ่า
อืมอืม
นั่นแหละ
ครับ engulf bar นี้แล้วก็ลงกันมา เนาะ
เตรียมตัว
โอ้ยจบรอบแล้วมั้ง
ไม่หมดสักทีครับเห็นมันหมดแล้วมันก็ขึ้นใหม่เรื่อยเลยครับ
อืม แล้วก็ในเวลาเดียวกันเนี่ยคือจากปีสองสามมาเนี่ย
อืม
หุ้นอเมริกาเขาขึ้นไง ใช่ไหม แล้วบิตคอยเราก็ขึ้นเช่นกันปีสองสามเนี่ยขึ้นทั้งปีตลอดเลย เออแต่ว่าตอนนี้หุ้นอเมริกาอาจจะไม่ขึ้นแล้วอ่ะบิตคอยเองก็ อืมก็ไม่รู้นะจุดนี้ก็เป็นจุดที่ บอกไม่ถูกเหมือนกันคุณหมายเอาไงว่ามาเลย
อ่ะรอมันครับ
อืมอืม คนรอแปลว่าคนไม่ยุ่ง
<laughs> ใช่ครับ
อ่ะทองคำ ทองคำยืนอยู่เหนือ สองพันห้าร้อย
นี่ทองยืนเหนือครับอ่าทองคำยังโอเคอยู่นะ
นะครับ อืมยืนเหนือ สองพันห้าร้อย ตอนนี้ สองสี่เก้าหก อ๋อโอเคครับ พอดีบาทเราแข็งนะคุณหมายในในประเทศเราเลยไม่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 ขึ้นเท่าไหร่นะครับ
อ่าอ่า
ก็มาจากตัว dollar index ที่ที่หัวลงนะ
ไอ้ยา อ่าฮะ
ครับ dollar index
ใช่ครับผม
ครับ dollar index หน้าตานี้ก็พาให้บาทเราแข็งนะครับเป็นธรรมดา
ใช่ครับ
ไม่เกี่ยวรัฐบาลมั้ง
ไม่น่าเกี่ยวนะครับ
นะ
ขอเป็นทั่วโลกครับ
นี่นะครับ เป็นทั่วโลกนะครับ
อืม
อืม เนี่ย
ครับผม
บาทบาทแข็งโป๊กเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวฟิลิปปินส์ อินโด นะครับ เนี่ย ก็จะบอกว่า นายกเราคงไม่ไปทำให้หุ้นเขาขึ้นนะมั้งน้อยใหม่นะ
อ่า ฮ่องกงอ่ะครับ
คงไม่ดี ฮ่องกง นี่ ยังไม่เสียทรงนะ แต่ก็
อืม
แต่ก็ดูไม่
ยังได้ยังได้
ดูอืมอืมทนทนหน่อย ทนทนหน่อย
อืม
ครับ สร้างไห่ไม่ค่อยดีเลยเนี่ย
ต้องไหลงครับต้องจีนลงอย่างเดียวนะครับอืม
ครับครับ อืม ในภาพก็คือตัว ตัว ten year yield อ่ะ ของอเมริกาเนี่ยมันลงเยอะเลยนะ แล้วก็หน้าตาเนี้ยมันก็เหมือนกับ เป็น เป็น เนี่ย
อืม
มัน มัน หน้าตามันคือ
แต่ทะลุนะ
formation ขาลงอย่างแท้จริงอ่ะ ใช่ปะ
ใช่ครับผม
มันก็พาให้เขาก็เก็งกันว่าดอกมันจะลง ดอกลงก็ดอลลาร์ก็อ่อน ครับ ก็พาให้ บาทเราแข็งเนาะ อืม
ใช่ครับแต่
บาท
จบผม
ครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วหุ้นเงินที่ออกจากอเมริกามาก็อาจจะหาที่ลงตามตลาด
อืม
emerging market บ้างเป็นธรรมดาครับ
ครับผม
อืม
อ่ามามาไทยเมื่อวันศุกร์หน่อยนะครับ
แวะมาหน่อยนะ แวะมานานๆหน่อย
แวะมาหน่อยอ่า แต่ไม่รู้จะอยู่นานหรือเปล่าครับ
<laughs> นานๆหน่อยติ เออ มาของพวกเราก็ไปตาม system นะครับ ตอนนี้ก็ทยอยเข้าไป มีหุ้นสี่ตัวแล้วนะครับ อืม ตลาดเปิดก็นั่งซื้อหุ้นกันไป
ครับผมอ่า
สัปดาห์หน้าก็เดี๋ยวลุ้นๆกัน จริงๆนะสัปดาห์หน้าจะเขียวเยอะเลยอะ เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ มีเริ่มจะมีสีน้ำเงิน มีสีอะไรกันเยอะแล้วอะครับ อืม
อ่าสัปดาห์หน้ามีเขียวหลายตัวนะ
อืม น่าจะเขียวหลายตัวครับ
เคทีน่าจะเข้าได้เยอะอืมใช่ครับ
ครับผมครับผม
อืม
เมื่อที่สนใจตัว
นะ
ข่าวสารจาก เค ที ก็เรียนเชิญที่ คิว อาร์ ตัวนี้เลยนะครับ
ครับผม
โอเค งั้นสัปดาห์นี้พวกเรามีเท่านี้นะครับ
นะโอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ